บแน่ใจนะเอาเอาเดี๋ยวเอาดีกว่าเอาคะแนนดีกว่าคะแนนคืออะไรวะคะแนนคืออะไรอ่ะใครยาเให้ได้ดีสุดคุณจะได้คะแนนทุกครั้งในความหมายประโยคไล่ไปเรื่อยๆก็ได้มั้งไล่ไปอ่ะแล้วถ้าเราเดาไม่ถูกเลยอ่ะไม่มีใครเดาของเราถูกแล้วก็ไมสูญเลยจะยากเลยข้อกันไหลเรื่องข้อกันไหลวุ่มปกติดีสุดละปกติปกติเถอะขลอกันไหลอ่ะข้อกันไหลก็ได้ให้เราให้เราลอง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 หนลอง เล่นลูกไรอดูจะวาดอะไรเนี่ยอันนี้คือวาดอะไรก็ได้วาดอะไรก็ได้ไม่มีธีมหนูธีมด้วยเลยวาดอะไรดีวะวาดเข้าคนฝ่าีวาดอะไรดีวะอ๋อโอเคจ้าป่าอยากวาดอะไรก็วาดไปโหดโคตรรัวเลย คนต่อไปอะไรอ่ยคนต่อไปเดี๋ยวตัวชิบหายนะกูพูดเลยนะเดี๋ยวตัวชิบหายนะต่อไปอ่ะเราจะเห็นภาพเก่าตอนเวลาเราวาดภาพเคลื่อนไหวอ่ะไม่รู้กูไม่เคยเล่นโหมดนี้คือยังไงภาพเคลื่อนไหวอ่ะเ้ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้แหละไอ้เงี้ยหมดเวลาหรืวเราก็รู้เองแหละกูก็อยากสัมผัสได้ถึงความจัดไร กูจะบอกได้ว่าเซอร์มาโนูเอเห็นอย่างเงี้ยเซอร์จะด่าแน่นอนล้วมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยไม่มีความเป็สียดปะเลยไม่มีจิตวิญญาณไอ้เฮียเกยนี่พิมพ์ของนี่พีมต้องตั้งใจวาดมึงจะเกตห้าเหรอปั้นรับรับพี่เธ้ออย่ารีบกันดีไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรออยู่ เสือปลาคืออะไรผมไม่รู้จักเหนื่อยจัดเลยวะขำเหนื่อยจัดเลยขำว่าอร่อยมากไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าปากไปละวัอะไรอะฮะฮะโอ้โหอะไรอะโอ้โหเดี๋ยวกูจะขอเพลงเห็นภาพเก่าอยู่อะไรอ๋อเห็นภาพเก่าอยู่อะไรวะเนี่ยว่าตามว่าตามแล้วก็ต่อไปว่าจะเอาไงต่อว่าต่อต้องว่าตามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อเหมือนว่าสตอรี่ต่อจากเดิมใช่ไหม นี่คืออะไรวะเวลาไม่พอเวลาครึ่งหนึ่งเหลือเไม่พอก็เฮี้ยแล้วเสร็จแล้วไม่เกินรีบแบบวะเสร็จแล้วเหมือนกันเนี่ยนี่เลยรี่เลยนี่กูว่ามันจบไปนี่พอดีอ่ะเออซูนอมินทั้งหมดแล้วซูนอมินอ่ะเฮ้ยยังไม่ได้ชิถ่ายวาดรูปดีกว่ายังไม่ได้ได้เกิดใจวาดรูปวะ เป็นเบสมันจะเรียนเลยวะมันเกี่ยวด้วยเหรอเรียนสายวิคดิทมึงเรียนสายวิคดิททำไมนึกว่ามึงสนใจศิลปะทำไมไม่เรียนสายศิลป์ศิลปะมันอยู่ในหัวใจเรียนสายอะไรก็ได้เว้ยเบสมันรอดสู่ใจสิ่งนี้วะหรือเปล่าไปเดินวัดต่อฮะไปหน่ามันก่อนวัดวัดตัดฟ้าวัดอะไรเนี่ยอะไรอ่ะนานิโคเล เดี๋ยวสมุดได้ชิพายไอ้กูว่ากูลบไอจีเซาสมุดเต็มขอใครวะขอไอชอว์วะไน้่ยไอ้แยแล้วกูขำไปกูว่าดรูปไป What the fuck ชิบหายวาดรูปท้จริงวะไอ้แย่กูพูดเลยนะเฮ้ยวาดกันช้ายังไงใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเจ หมดเวลาได้สัตว์สองคนวันีเราจิดลาชิบายอิ่มกูใช้ปีเซสมุดแล้วอะไรแจงกอดไททันด้วยโอ้โหปีเซสมุดเป็นไททันซะแล้วกูอันนี้คืออะไรวะว้าวใครมันอยากไปอวกาศวะคุณรู้เลยไอ้เจ้าใครมันอยากไปอวกาศวะเนี่ยตอบเบาเช้าว่าดีกว่ายังไม่ไหวแล้วสัตว์นี่ว่าใครมันอยากลงดันเจี้ยนวะเนี่ยกูถามจริงก่อนตาย ลมดันเจี้ยนนี่คืออะไรวะว่ากูรู้ว่าอันนี้ใครวาดมึงอยากมึงอยากเล่นเกียร์ขนาดนั้เลยวะทำไมถึงรู้วะใครมันอยากเล่นเกณฑ์ชินขนาดนั้นเลยวะเฮ้ยสัมผัสมันบอกเฮ้ยนี่มันโชว์คุณจิตสัมผัสดือว่นี่ เวลาไม่ได้ท <sı hh> ี่เอาเกมที่นี่มาเล่นเด็ดเวลาเพียงไม่ได้วาดต่อเลยเพื่อนเีมาเขาคิดถูกวันที่กูเอาเกมนี้มาเล่นกับคุณเลยผมยังวาดรูปไม่สุดเลยลืมวาดหน้าไงสุดแล้วละหลายการวาดรูปเพราะว่าเราวาดรูปกันไม่เก่งอยู่แหละไปเลยหายวาดรูปเจ้าคอนเทนต์ก็บอกมาเนี่ยเหนื่อยปวดหวแล้วกูพอกูแข่งแล้วตอนเหนื่อยเหนื่อยยิ่งเลย สองสามรูปอีรูปอีสามรูปสามรูปไม่ทันแล้วไม่กี่นาทีหมดแล้วเนี่ยโอ้เปิดเบื่อโว้ยกู้จบตาหนี้เรากลับไปทัวร์นาเมนต์ของเรากันดีกว่าเพื่อนนะ่ยจบไปเยอะพอเถอะถ้าจบไปเยอะพอถ้าคนโคนเออก็เลยทัวร์นาเมนต์จบตาได้พอขอร้องหมดเวลาไม่ไหวแล้วลากมาให้มึง ครวาดต่อเวลาคเแล้ือนใครยิงใครมันใครมันวาด R p G วะ F M R p G ตีบอสี่ยฮะใครมาเนี่ยใช่กูไอ้เฮียใครวะ ยิ่งวาดยิ่งเหนื่อยเฮียเหนื่อยคิดเนี่ยแหละไอ้สัสคิดตามพวกมึงไม่ทันจริงๆมึงเล่นเกนชินมากกว่าแน่นบอกกูบาดวาดบอสแพ้มาสามรอบแล้วนะไอ้เฮียแม่งเอ้ยพวกมึงแม่งมีแต่คนวาดบอสกันไอ้สัส รู้แหละอยากให้ได้อยากให้กูได้คลิปลงยูทูบแบบกูรู้แต่ว่าต้องหนาดนี้ก็คอนเทนต์เกินคอนเทนต์เกินนี่คอนเทนต์จะหมดหัวเงาอันนี้ดิเอาทัวร์นาเมนต์ลงคอนบินไปเลยเออยินทัวร์นาเมนต์เนี่ยโอ้หมูบอกป้นเอาการแคปเจอร์มาให้กูสิมเบลไยอาบไปเถอะไอ้เหี้ยให้ให้ใครดูนะอะไรวะเจอาอะไรเนี่ย What quái gì vậy, bro? Cái quái vậy, bro? Cái quái gì cũng không biết. Boss chết, boss chết như thế nào vậy? Mấy thằng khốn nạn. Tìm kiếm เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายเหรอเนื้อหมดแล้วอะไรเนี่ยอะไรคืออะไรอ่ะอะไรวะใครวาดน้องแอมเบอร์มาให้เนี่ยน่ะเฮ้ยเขี้ยมันเรื่องสุดท้ายกูเข็ดเข็ดเอ็นก็ได้ไว้แค่เรื่องสุดท้ายใครเหมือนวาดเขี้ยอะไรมาเนี่ยโอ้ คำถามอ็ฮิตไขว่าเที่ยอะไรบ้าวะไม่ไหวแล้วกูจะดีมติไม่อยู่แล้วเนี้ยกูจะไปแล้วเนี่ยเพชรหมดแล้วเอา้ดุสิปีวันอะไรมาห้กูวัดต่ออ่าอันนี้กูวัดต่อยเจมส์รูปรูปนี้ผมไปเห็นเลยเลยก็ยังไม่คุ้นไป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 ต่อยใหม่ก็ไม่คุ้นอยู่ดีแล้วกูวัดต่อยโชว์ ไม okay. ่ใช่อ hey, ้โหเฮียโคอดิษฐ์เลยว่ะมึนเหอยนี <S <S ่เหยลวใส่ด้วยอ้าอะไรอะไรอ่ะอะไรก่อนมึนอ๋อจะล่หรออ๋อหนนรกก่อนออ๋อเฮียอ๋อที่มันจะไล่พิชชานโอ้ ก็เพิ่งตัดสลวนนี้นี่แหละเฮ้อะไรวะบาซิล่าบาซิล่ากลายเป็นนางผิเสื้อสมุนซะแล้วอะไมกูไม่ได้อะไรเนี่ยไอรุนเมาส์นั่นแชร์ต่อแชร์ต่อหลอเท่ใครวะด้านซ์ไปว่าดีวะโมชินเดลุกเพราะโอ๊าไปว่าดีวะเพราะกูดูแหละอะไรนั่นไงกูต่อจากไอ้ป้ากูก็ว่าอยู่ใครมันเขียนอะไรวะ ใครมาเขียนผู้หญิงคางไว้แต่กูเขียนเห็นไหมทำไมมันเขียนไปขนาดนั้นล่ะเพื่อนโอ้โหจากกอสติลากูกอสติลากันมีผีสมุดอันนี้อะไรอ๋ออันนี้อะไรอ๋อเต้ากายจริงอะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่จบเขียนก็ไม่รู้เต้าเรูาลืมอะไรไปวะวานบอสดันเจียนเนี่ยโคตรเหมือนบอสดันเจียนเลย รู้ดิอ่ะตุ้ีบอสรู้ดิอ่ะดูวาดจารีดีฟิตแรกนี่ยเนี่ยเนี่ยเนกูได้อันเนี้ยกูก็เลยแบบนี่แม่งจารีดีฟีตปุ๊บกูงงเลยกูก็เนีก็บอสนั่นเจี๊ยดเถอะกูเลยวาดสลามเพิ่มให้ไปเลยลิีบรูเฮียรายการเดินทายต้องไปดูดูเรื่องเกี่ยวก่นเกี่ยหนึ่งดันเป็นไงแล้วแบบอ่ะดูอ่ะ อุตส่าาห์วันนี้แล้วนะอุตส่าห์วาดตีให้แล้วอันนี้อะไรวะอันนี้อะไรวะปั้นปั้นอะไรปั้นปั้นไม่เป็นผู้หญิงต่อวะกูนอนแมงนอนแมงเลยโอ้จบกันชงไม่ให้ขนาดนี้งงเจ็บดีมากกลายเป็นเธอเลยแล้วรู้อะไรก็ไม่รู้ล้างฟูล้างฟูแล้วไอ้ใครโดนเล็กแล้วมึงดูปุ๊บนี่กูแถบก็สินาให้

ครัก็ม yeah> ันเดินทางต่อไปก็ออกมาเลยกูอยู่ไหนบาสรอดูกูมึงรอดูกูเดี๋ยวมึงรอกูรอฟินวาดดีมึงรอดูกูพีคกูพีกมากกูพีกมากกูสจะออกนอกฟิลสุดท้ายเลยใส่วาสุดท้ายไว้ของกูไอ้บใยไม่ไหวเลยไหนทุกใบมีดินั่นว่าแล้วว่าเฮ้ยไอ้ที่กูจะว่า

ไหนกูดูรูปตายเลยูปกระทานแล้วไข่ปั้นโอ๋อลูกนี้เองไอ้ป้านเนื้อยากลงดันก็ไม่บอกกูก็ถามว่าต่อยกุ๋ยปะวะใครแม่งผ่านลงดันเจี้ยนวะทีดีจะีดีวีว่าตถาลงไข่ตายแล้วเอาเอากลับขึ้นมาอีกวะกูจะแหละเฮียเฮียกับเจีไอ้เฮียมันคือทีีว่ะ นี่ย้ควยจบแล้วลูกปิดตาเดือนลูกอีกเขาอะไรวะคืไปวาดคนขี่ด้านหลังไว้เติมใพ้่มึีแง่อะไรวะอะไรอะอะไรวะดิแช่ล้วนะ we ain't gonna lie life's tough try to get by life's rough try to do it right it's not enough even though you try you still mess up but i'm still gonna fight <laughs> for what i love still gonna die for what i love still gonna try i won't give up still gonna fight until i've won